สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เลขเด็ดไปจริงเจ๊ฟองเบียร์งวดสิบหกเมษายนหกแปดพรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนกันแล้วเชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่านต่างก็คงเดินหน้าตามหาเลขเด็ดกันอยู่แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางวันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะโดยเป็นแนวทางจากเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังเจ๊ฟองเบียร์ซึ่งขึ้นชื่อการให้แนวทางที่แม่นยำมาแล้วในหลายงวดโดยงวดที่ผ่านมาก็ให้เลขเข้าเป้านะคะโดยในวันนี้ทีมงานก็ได้มีแนวทางจากเจ๊ฟองเบียร์มาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยค่ะโดยเลขที่ให้มามีแนวทางที่น่าสนใจดังนี้นะคะวิ่งรูดแปดและเก้าฟันเก้าเลขสองตัว แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดสาม เก้าศูนย์ เก้าห้า เม็ดเดียว เก้าสี่ เจ็ดสี่เก้า เลขสามตัว ห้าเก้าแปด สามเก้าศูนย์ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแนวทางจากเจ๊ฟองเบียร์คอหวยท่านใดชื่นชอบแนวทางก็สามารถนำไปเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้นะคะอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ